ปั๊บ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 นี่ครับผมเป็นไงล่ะ โอ้นี่กันลุกแล้ว เยอะเยอะเยอะ มาวะมาวะ ก็มาดีครับก็มาดีครับถ้าทำทางโอ้โห ติดดัก เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ดาวโกรธครับทำอะไรไม่ได้ครับ โยนก็โยนดินไม่ถูกครับดาวโกรธแล้วตอนนี้ อย่างนี้ช้างซุปตาแต่ใจตัวเองครับ
เยอะไอ้เยอะ
เยอะ
เอาไหนคุณบอกคุณจะมาเอาถ่ายคลิปเดา
ถ่ายเบ็ดหมดแล้ว
เออเดี๋ยวอะไรวะ
เบ็ดหมดแล้วครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้คุณถ่ายไป
อืม
น่าใส่จานมา
เออเออ อะไรนะ
อ้าวใครอ่ะ
ควาเรนควาเรน
คนเล่นฝ่ายเท่าเงิน
ไอ้เยอะโอ้โหโอ้โห ดาวบอกว่า
นายพอใจครับดาวโมโหครับ
ดาวบอกว่าคุณพาพวกมาเยอะดาวก็ไม่กลัวนะครับ
มาเลยมาเลย
มาเลย ดาวว่าต้องเป็นคุณต่างหากที่มาเออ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 
เอามาดิเอามาดิทำไมดิ ยกไม่ขึ้นแล้วหนักหนักตูด
เออเออนี่เด้อนี่เด้อนี่เด้อ
หนักตูดแล้วอ่ายกไม่ขึ้นหรอกแค่นี้อ่ะ
นี่เด้อ เออยังไม่ถึงหรอกโอ้โหดูแค่นี้พอดาโอ้โหอยู่ไกลมากเลยเนี่ย
อ่าโยนโอ้ย
ไอ้โห
โอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ เรียนพอโอ้ยไม่เอาไม่ขึ้นครับ
อันโอ้โห อืม
ดำไม่ขึ้นครับ ยกตัวไม่ขึ้นหนักตูด หนักตูดก็โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันโอ้โห โอ้โห
ดาวดาวเป็นไงอ่ะ
ต่อไปนี้ สีจันนี่เป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เป็นนะครับ
อ๋อ
สีจันเรียบร้อยครับ
อืม นั่นน่ะนั่นน่ะ ก็
เดี๋ยวไป
โอ้โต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 
ไปเอาตังค์ลูกน้ำมันนะ
โอเคโอเคโอเค
ของตัว
เดี๋ยวพี่เอ็มจะเอาช้างไป ลงน้ำครับ เราก็มาไม่ได้เจอกันนานนะ สองวัน ไป ไปเรียกจานเอ็มมาคนดัง อยากเตะคนดัง อืมเบิ่งคลองขึ้นวะ อืม อืม อ๋อ เฮ้ยหลงเองไม่กลัวดาวหลง อุ้ยอุ้ย เออไม่กลัวกันเดินแบบชิวๆอ่ะหลงอ่ะ ดูเหรอเออแบบตีหน้านิ่งอ่ะ บักดาวกูจะเดินผ่านทำอะไรวะ ดูว่าไม่สนเออ อืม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 แทงตาใสครับ อืมอืม เอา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  อืม ผมนี่ไม่อยากจะคุยครับผมไม่จับดาวได้เลยนะเข้าไปตีดาวก็ได้นะ อืมมาดิมาก็มาดิครับ ก็มาดิครับอ้าวดาวมันลายอ้าว อ้าวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวจะพูดแต่ปากเสียมาเลย ก็มาดิครับเออ ก็ไปเนาะ อือหือ
ดาว เป็นใจคนดังดิดาว
<chuckles> คนดังอย่างบวก แต่คือคือคือสิสู้ดาวไม่ได้หรอก
ครับเอามองแล้วคนดัง
อืม
ดาว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดาวหน่อยจะไปแล้ว
อืม
ไม่ไม่ฮะ ในการที่ไปจับหัวดาวเสือ
<chuckles> ไอ้ว่ากลัวว่ากลัวในรีวะ ยาวไปหาดาวเลยเลยเลย เออ
ว่าดาวไหลซะแล้วเอา
คุณพาไปกลัวก็โดนดาว <chuckles> เอาดาวเอาเอาดินเครื่องใส่ครับ
เอา
เขาอุตส่าห์แบบ ร้องเพลงโชว์ดาวนะ
ท่านได้ลงคลิปเลย
อืม
ลงตำแหน่งท่านได้ลงเลย ขยะกับท่านเมียนไปหาเมียนขยะ
อืม
กินแล้วต้องเมียนเจ้าของ
โอ้ บักหลงมันยางผ่านนี่มันยางบ่ยานเลยเนาะ
โอ้มันก็อยู่ด้วยกันที่จุดจิตเลยเนาะ
ยางนิ่งๆเลย
มามาอาบน้ำมา เป็นโรคยาน้ำพุ อันนี้ได้นี่ แย่เลยนี่
เออ ผมไม่อาบครับมันหนาว
นอนลงนอนลงจับนอนลง นอนลงจับลง จับลงจับ
บอกอะดะอะดะอะดะ
นอนลงนอนลง ไป
เริ่มมึนเริ่มดื้ออะดะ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 โอ้ยแน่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 
นอนลง นอนลงแน่แน่แน่ลีลาดินี่ มันจานเอ็มนี่
แน่
นอนลงนี่ นอนลง มานอนลงนอนลงนี่ดีนอนลง
อืม
ด่านดื้อได้นี่มาพี่จับหูเนี่ย
โอ้ยนอนนอนได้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 บ่ให้จับ
ปวดขี้ดื้อนี่นอนลง
เอ้ ยนะ
นอนลงดีดีจับ
เริ่มเอาแต่ใจโอ้โหโอ้โหดูดูดูหมูน้อยครับ
เป็นบัวบานไอรอนมันมันพอมันกันกับลูกพี่กับลูกน้องกัน
โอ้งานใหญ่แห้ง อืม
นี่พอแล้ว
อืม เฮ้ย
เอาลง
ลงไปไล่ วัวไล่ควายเข้าบ้านก่อน เอาเอา เอา โอ้ดูครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห ซุปเปอร์สตาร์หมายเลขหนึ่งของช่องดาวมงคล อืออือ ดูดูไปก็ เหมือนกันคล้ายๆ เกือบทุกตัวดูไปแล้วเนี่ย ผมจะกวนดาวให้ดูนะ ผมสามารถแบบเดินไปพบได้เลยเนี่ย จับมือหน่อย จับมือแน่ ปั๊บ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 จะปั๊บนี่ครับผม ยังไงล่ะ คนนี้ก็ลุกแล้ว เอ๊ยยังทำไม่ลงเด้อ เออ บอกลงประหยัดเลยวะ แต่ก่อนนะครับเล่นกันเงี้ยแหละ จับมือ ดึง เดี๋ยวเขาโตขึ้นมากครับแต่ก่อนตัวเล็ก เอาเอาเอาวิ่งเดินเข้าบ้านเอา เอา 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 เอามาดาว อย่ามาดึงอะไรใส่เด้อ ลงจัดการไหมมึงลง ดาวมันขี้ดื้อนี่ ไอ้ลงกัดมาเลย เออลง กัดมือมาเลย เอ้ย นี่กัน เอาลงลง เฮ้ย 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 โอ้โห ลงลงมันเตะลงนั่น โอ้ขี้ดื้อนี่ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เยอะเยอะจ้า มาวะมาวะ ก็มาดีครับก็มาดีครับ ก็มาดีครับก็มาดีครับ อือหืออือหืออือหือทำหน้าทำท่าทำทางโอ้โห ติดดาก เฮ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ยิงตัวเลยครับ โอ้โหนอนเล่น อือหืออือหือ เป็น สีสันความสุขของช้างนะครับมันวันหนึ่ง โอ้โหนอนแห้งครับ แต่ก่อนเราเล่นกันแบบ ไม่กลัวนะ แต่วันนี้ผมก็กลัวอยู่มันใหญ่แล้ว จับไว้ อืม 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 ถึงตบหัวเท่า นี่แน่ อืม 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 แล้วแฉบอยู่บ่ตีนคนนี่ฮะ ฮะ คิดดื้อ โอ้ จักริก เอ๊ะ เฮ้ย ตัวไรนี่